มาดูวิธีการอัดจระบีของปั๊มอนาคอนด้ากันค่ะว่าต้องอัดจุดไหนบ้าง
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการอัดจระบีของเพลาข้ออ่อนอนาคอนด้านะครับ วิธีการขั้นแรกก็จะมีที่อัดก็จะมีอันแรกคือ1สายเพลาข้ออ่อน ดึงออกมาประมาณ1เมตรนะครับแล้วตอนนี้หัวอัดจระบีอัดใส่ลูกปืนตรง ปั๊มนะครับแล้วก็มีตรงวินจะมีลูกปืนอยู่จะมีน็อตขันอยู่ตรงนี้นะครับให้ประแจขันออก ขั้นแรกเราจะ ดึงเพลามาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายของรุ่นไหนจะเท่ากันหมดนะครับมีสายตั้งแต่ ปั๊มตั้งแต่4นิ้ว6นิ้ว8นิ้ว10นิ้วนะครับอัดเหมือนกันหมดเลยดึงรูดมาอย่างนี้นะครับดึงเต็มเส้นรูดมาหนาๆเลยนะครับนี่นะครับจะเปียกให้เยิ้มเลย ครับรูดจาระบีก็ใช้เป็นจาระบีสีแดงหรือจาระบีของเทนก็ได้นะครับ พอรูดเสร็จแล้ว ก็ดันมันเข้าไปนะครับ เหมือนเดิม
พอเราอัดจระบีเสร็จแล้วก็ดันเข้าเพลาเหมือนเดิมนะคะ สั้นๆ อัดบีเสร็จเก็บเข้าเพลา
โอเคครับนี่อัดเสร็จแล้วแล้วต่อไปเราก็จะมาอัด หัวอัดจาระบีที่ตัว หัวปั๊ม
ยิ่งใช้งานบ่อยยิ่งต้องอัดนะคะ
หัวปั๊มใครมีกระบอกอัดจระบีก็ใช้ได้นะครับหรือประยุกต์ใช้นี่นะครับเข็มฉีดยานี่ก็ได้ ใช้อัดแท่งใหญ่ๆก็ยิ่งดีนะครับเต็มเร็ว จระบีเข้าไป ฉีดปื๊ดเข้าไปมันฉีดยานะครับ
ควรจะอัดบ่อยๆนะคะ ถ้าใครโทรมาว่าเพลาไหม้เพราะไม่อัดจระบีโดนอัดแน่นอนค่ะ
อ๋อนะครับอัดแค่เต็ม มีพอหรือว่าเช็ควิธีเช็คก็เช็คแค่ เวลาขันหัวน็อตมาปุ๊บ มันจะมีจระบีติดหัวน็อตนี่ก็ไม่ต้องอัดนะครับถ้าไม่มีก็ถึงอัดนะครับ ต่อไป หัววินนะครับวินก็มีเหมือนกันใช้เข็มฉีดยาหรือใช้กระบอกอัดจระบีที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับ หรือประยุกต์ใช้ตัวอื่นประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ ในการอัดจระบี นี่นะครับ นี่แค่นี้นะครับแค่เต็ม แล้วขันน็อตล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวใบพัดของปั๊มอนาคอนด้าจะเป็น PU นะครับ เป็นพลาสติกเหนียวนะครับทนการกัดกร่อนและแข็งแรง ไม่ต้องกลัวจะแตกง่ายนะครับ วิธีการอัดจาระบีก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับอีกอันขั้นแรกก็คือตัวนี้ขันล็อกประกับเพลาก่อนนะครับแล้วก็ดันปอกเข้าไป แล้วเราค่อยดึงเพลามาอัดนะครับทั้งสอง ฝั่งควรจะอัดฝั่งที่มีประกับล็อกนี้นะครับจะดึงง่าย ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องปลดล็อก ตัวตรง หัวเพลาดึงออกมาก่อนนะครับเพื่ออัดด้านนอกแบบนี้ ตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ
ดูคลิปวิดีโอถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ ถามเจ๊โหดมากไม่ได้ ตอบไม่ถูก <laughs> เจ๊ก็ไม่ใช่เป็นช่างนะคะ ถ้าใครซื้อในทาง Shopee Lazada นะคะ สงสัยหรืออยากจะดูวิดีโอ การประกอบการต่อการอัดจระบีอยาก จะดูวิดีโอเพิ่มก็ขอกันเข้ามาได้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ถ้าใครสนใจปั๊มอนาคอนด้า 4 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้ว มีแค่ 3 ไซส์นะคะ เพลายาวรวมตัวปั๊ม 6 เมตรค่ะ คือประกอบเพลา พร้อมกับตัวปั๊มตามรูปนะคะ ยาว 6 เมตร แต่หลังๆมานี่ลูกค้าขอต่อเพลาเพิ่มอีกเส้นนะคะ ความยาวรวมปั๊มก็จะได้ประมาณ 12 เมตรนะคะ ตัวเพลามัน5เมตร80นะถ้ารวมปั๊ม 6 เมตร แต่ถ้าต่ออีกเส้นหนึ่งมันก็จะไม่เต็ม 12 เมตรนะคะ พูดกันตรงๆ แนะนำให้ใช้แค่ 2 ท่อน ถ้า 3 ท่อนก็กลัวแรงเครื่องจะไม่ไหว ตอนนี้ แนะนำให้ใช้แค่ 2 ท่อนนะคะ ความยาวเต็มที่ ใครสนใจก็ติดต่อร้านเจ๊โหด มีสินค้าพร้อมส่ง จะส่งฟรี ถ้าโอนเงินก่อน เก็บปลายทางได้ ให้แจ้งชื่อที่อยู่มาทางไลน์โทรมาก็ได้ เดี๋ยวเจ๊พิมพ์ชื่อที่อยู่ให้แป๊บเดียว จะส่งภายใน 3-4 วันแล้วแต่พื้นที่เขตอำเภอจังหวัดใกล้ไกลนะคะ ตัวนี้ สามารถใช้กับเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล มอเตอร์ได้ แนะนำให้ใช้ 8 นิ้วนะคะ น้ำแรงสูบน้ำแข่งกับคนอื่นได้ไว นาทีที่ต้องแย่งน้ำกับชาวบ้านชาวเมือง ข้างไร่ข้างนาตกใจแน่ ถ้าใช้ปั๊มอนาคอนด้าสูบน้ำ น้ำจะหายไปไหนไม่รู้ แต่อยู่ในนาค่าน้ำต้องมี ถือสโลแกนเจ๊ไว้ น้ำมีทุกอย่าง ครบจบค่ะ รุ่นใหม่นะคะ ตัวอนาคอนด้าจะ 8 นิ้วเนี่ยจะมีแท่นให้ครบนะคะ ค่ะ อย่างตัวอย่างลูกค้าพี่นงชัยจังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้สั่งอนาคอนด้า 6 นิ้วนะคะ เพลา ยาวรวมตัวปั๊ม 6 เมตรนะคะ สั่งเพลาเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเนี่ยค่ะ พี่เขาก็จัดไป 2 เส้นนะคะ รวมตัวปั๊ม 6 เมตร เพิ่มเพลาอีก 5 เมตร 80 ก็เป็น 11 เมตร 80 ไม่เต็ม 12 เมตรดีนะคะ พี่เขาก็เอาครบชุด 6 นิ้ว จัดไป 1 ชุด ส่วนสายพี่เขาไม่เอานะคะ มีอยู่แล้ว แต่จะขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ถ้าลูกค้าจะใช้สาย PE สีดำจากร้านเจ๊โหดนะคะ ตัวท่อ PVC สมมุติว่าอย่างตัวอย่าง 6 นิ้ว ต้องใช้สายส่งน้ำ PE สีดำหน้า 8 นะคะ ต้องใช้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าท่อ PVC 8 นิ้วต้องใช้หน้า 10 นะคะ ถึงจะเข้ากันได้ นี่การันตีความโหด เน้นคุณภาพคือทดลองสวมใส่ มั่นใจขายให้ไม่ผิดแน่นอนค่ะ เดิมเพิ่มเติมคือ ชอบกดไลค์อยากได้ให้กดสั่งซื้อนะคะ ร้านเจ๊โหด การเกษตรเพชรบูรณ์นะคะ เบอร์นี้ทั้งโทรได้และ add ไลน์สั่งซื้อสินค้าได้นะคะ ถ้า add ไม่ได้ให้เพิ่ม 75 อีกคู่หนึ่งเลข 12 ตัวนะคะ มี 2 ไลน์ให้ติดต่อได้ทั้ง 2 ไลน์นะคะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น จันทร์ถึงเสาร์เท่านั้น ลูก 2 ผัว 1 โปรดเข้าใจนอกเวลา งดรับสายค่ะ